มาฟาร์มแกะ
มาฟาร์มแกะเหรอคะโอ้โหโอ้โหโอ้โห
กลัวหนูไป
นี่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 
โอ้ ตื่นเต้นตื่นเต้นใช่ไหม สนุกมากเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยระวังนะลูกระวัง
ยังไงก็ไม่ร่วงหรอก
สวัสดีค่ะวันนี้มาทำอะไรคะ
มาฟาร์มแกะ
มาฟาร์มแกะเหรอคะ
ใช่เห็นไหมมีม้าด้วยตรงนั้น
มีม้าใช่ไหมนู่น
บอกว่าห้ามจับ
ห้ามจับใช่ไหมใช่ พี่ครีม พร้อมยังพร้อมยัง
ผม
พร้อมแล้วสวัสดีค่ะวันนี้เรามาฟาร์มแกะกันนะคะฟาร์มแกะพัทยาใช่ไหม พี่หมอใช
ใช่ เห็นไหม่มีบ้านด้วย
มีบ้านนะ ไปค่ะ เข้าไปค่ะ <laughs> โอ้ สนุกไหม
ไม่ต้องถอดรองเท้าเหรอต้องถอด
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
กลัวหนูไป มีรถอยู่ตรงนั้น
ไหน อ๋อใช่ลูกเดี๋ยวค่อยเดินไป มีเด็กคนอื่นมาเล่นกับไวเมาด้วย อาจารย์อาจารย์อาจารย์อุ้ยอุ้ยไม่ไปเล่นกับพี่เขาหรอคะ ไม่ไปหรอ ไม่อิน ไม่อยากกระโดดแล้วไปเล่นสไลเดอร์แล้วใช่ไหมคะ
อันนี้มันร้อน
มันร้อนเหรออ๋ออันนี้มันร้อน
อันนี้ไม่ร้อน
อันนี้ไม่ร้อนโอเคเธอมาฟาร์มแกะแล้วทำไมเธอไม่ไปดูแกะกันเลยอ่ะ ฮะ
เป็นแบบแตะด้วยนะ
ขึ้นเลยขึ้นไปเลยเหยียบอะเหยียบเชือกค่ะเหยียบเชือกขึ้นไปเลยค่ะนั่นแหละ
เรียบร้อยแล้วเหรอ
โอ้โหโอ้โหไปดูดูพี่ไว้เมาส์พี่ไว้เมาส์ลงแล้วโอ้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  ไปเลย โอ้ แรงใช่ไหม
ตอนนี้บ้างไหม เราจะลงมาแล้วนี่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 
น้องๆหรอแสดงว่ามันเป็นตัวผู้ตัวเมียคะ
เห็นนมมันด้วย เขาพูด
จับสิจับแกะเลย ลองดูสิจับได้ไหม
แกะมาเค็ม
แกะมองครีม ค่ะ นี่ระหว่างเดินมานะคะก็จะเป็นบ้านเค้กที่เขาสร้างนะคะ จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ เจ๊ชอบมากไปดูตรงนู้นจะเป็นสัตว์ใช่ไหมคะ ไหนอ๋อนี่เมียแคทค่ะ ดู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  ดูดูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่ไงยิ้มดูนี่เห็นกระรอกดินไหมอ่ะนี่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 น่ารักอะ น่ารักน่ารักน่ารัก
เออหมอจับตรงหลังมันนะจับหางมัน
<laughs> น่ารัก
อย่าไปตรงปากมันนะ
<laughs> กระรอกดินลูกอันนี้กระรอกดิน
กระรอกดิน
ไปจ้าไปต่อกันเลยอุ้ยม้า นี่อันนี้อะไรม้าลิงกระรอกไปดูกันลิงกระรอก เห็นลิงไหม
จะเป็นลิงหรือเป็น
มันหลับ ลิงมันหลับอ่ะ
ลิงมันหลับ
เออลิงมันหลับอ่ะอุ้ยตัวอะไรอ่ะอุ้ยมันหลับกันหมด ระวังมือนะลูก
ม้าแบบนี้ไหม
มีการขี่ม้าด้วยนะคะ ให้อาหารกระต่ายกันนะคะ ระหว่างเดินก็มีผ่าน ห่าน
หมูมัน
มาเรื่อยๆก็จะเจอฟาร์มกระต่ายนู่นค่ะอยู่ตรงลงนู้นนะคะ ไปแล้วไปแล้วพี่หมอไปแล้วพี่หมอไปแล้ว
แม่หนูขอเข้าไปใน กระต่าย
ได้
แกล้งกระต่าย
แกล้งกระต่ายเหรอ
แกล้งกระต่ายให้มาหลอกกัดนิ้วหนู
อ๋อ นี่ระวังนะระวังกาดระวังควรระวังขวิด เตะยิกเลียถุยน้ำลายแล้วก็อึนะคะระวังนะคะ
ใส่มือดูค่ะ เราเห็นในคลิปค่ะกระต่ายอื้อใส่มือเขา
เหรอ
แล้วก็สีใส่มือเขาด้วย
เหรอคะ
แล้วเขาก็กินอื้อกระต่ายกับสีกระต่าย
เอาไหว
แล้วเขาก็บอกว่าเยี่ยมอร่อย
ไหว พร้อมยังพร้อมยังพร้อมให้อาหารยัง
พร้อมแล้ว
เราต้องไปจ่ายตังค์ก่อน อาหารนะคะ แครอทอย่างเดียว30นะคะชุดผักรวม50 บาท นี่มาถึงให้อาหารกระต่ายกันแล้ว ตื่นเต้นตื่นเต้นใช่ไหมแม่จ๋า
ผักเอาผักให้กระต่ายกินผักตัวนี้มีแล้วเอาตัวที่ยังไม่มีโอ้ยโดนเนี่ย
กระต่ายที่ผัก
กินผักกระต่ายกินผัก พี่แม่มองมาแล้วโอ้ย นุ้ย ชอบมาก
อันนี้กินของวิปครีมบ้าง กินของวิปครีมบ้างเนี่ย กินของวิปครีมบ้าง
นุ้ย สนุกมากเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยระวังนะลูกระวังกัดนะ
ครีมให้ดิให้ดิให้ดิ หมดแล้ว
โอ้กระต่ายน่ารักมากเลย โอ้โห
โอ้โห
ไปไหนคะพี่เมาส์ไปไหน ไหนที่ไหนที่ไหนคะพาแม่ไปหน่อย อ๋อ โอ้ใช่ใช่ใช่ตัวเล็กเนาะอ่ะให้น้องว้ายน้องกลัวเปล่า เขากลัวเปล่าน้องกลัวเอาวางไว้ก็ได้ลูกเอาวางไว้เอาวางไว้ เก่งมาก <laughs> ชอบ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  กระต่ายมาใกล้แม่ไม่มีอะไรกินนะ ไม่มีอะไรกินค่ะ เมื่อกี้เห็นอะไรนะลูกอะไรนะ
ลูกกระต่ายมานี่แล้ว
ลูกกระต่ายใช่ไหม โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นี่ไงมันหลับอยู่
ไหนคะ หลับอยู่เหรอโอ้ยน่ารักจังเลย
สามตัวใช่ไหมแม่
1 2 3 4ตัวลูก
กระต่ายกระต่ายเป็นแฟนกัน
ใช่ พี่ใบหมอเดี๋ยวเราจะไปนั่งรถม้ากันตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นตื่นเต้นเล็กเดียวเอ้ยแต่ตัวแรกเข้าไปใน ฟาร์มแกะฟาร์มม้า
ใช่หรอกมันไม่ทำร้ายกัน
ทำไม
ตื่นเต้นไหมแล้วเดี๋ยวไว้มองว่านั่งขี่ม้าคันนู้นนะแล้วเดี๋ยวแม่จะนั่งด้านหลังโอเคเปล่า ให้พี่ไว้มองขี่มาแค่รอบนึงแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปขึ้นรถม้าเดินหนึ่งรอบว้าว
เบบีครับ
มานี่มานี่
มาพ่ออุ้มมาพ่ออุ้มไหม
เก่งมากเก่งมาก ขึ้นเลย
ยังไงก็ไม่ร่วงหรอก
ขี่รอบนึงนะคะ บ๊ายบายพี่เมาขอให้สนุก ชอบเก่งมาก ต่อไปขึ้นรถม้ากัน ยังเด็กๆ ดูม้ากิน ปะชอบมากค่ะ เด็กๆชอบมากค่ะวิปครีมไม่ใส่หมวกเหรอลูกร้อนนะ
แล้ว
จะใส่หมวกแดงไหม เอาไหม
นั่งรถม้าหนึ่งรอบ150 บาท ต่อ4คน ทัวร์รถม้ากันค่ะ
บอกเขาเลยกุ้งกิ้งบอกเขาหน่อยแล้ว ขอให้ม้าเดินผ่านไปหน่อยค่ะ
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง พี่พาวนรอบใหญ่เลย
โอ้นี่ไงแกฆ่ายักษ์ใช่ไหมครีม
โอ้ใช่ไหม
ใช่ไหม
เนี่ยต้นถั่วใช่ไหมลูก ต้นถั่วดูยักษ์ล้มมาเลย
เดี๋ยวไปดูข้างในก็ได้
เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ดู
โอ
วิ่งแล้ววิ่ง้แล้วมาวิ่งมาวิ่งตื่นเต้นตื่นเต้น
เป็นกระต่าย
อ๋อ ไปพี่ทักไปพี่ทักอ๋อวนเนาะวน จะหมดรอบแล้ว เดี๋ยวลงกันค่ะไปต่อ
ถ่ายรูปไหมครับ
ค่ะ ตอนนี้ก็จะไป บ้านแจ็คผู้ฆ่ายักษ์พี่ใบหมออยากไปบ้านแจ็คผู้ฆ่ายักษ์เปล่า ไปจัดไปลุยเดินเอามาจะเป็นพวกโซนแบบว่านิทานที่เรารู้จักกันดีนะคะนี่เข้ามาเลยก็จะเป็นอะไรนะ ราพันเซลนะคะกับแม่มดใช่ไหม ส่วนอันนี้อะไร Alice in Wonderland โอ้มีช้างด้วยนี่เขาก็จะเอาพวก
มันเป็นนิทานแต่ละเรื่องนี่
นิทานที่ดังๆเนี่ยมาสร้างนะคะ โน่นแล้วก็ตรงนู้นจะเป็นอะไรนะ Snow White และคนแคระทั้ง7ค่ะ โอ้
นี่เรื่องอะไรหนูน้อยหมวกแดง
โจะ เข้ามาค่ะโอ้นี่เรื่องแรกอะไร หมาป่าใช่ไหม อันนี้ใครหมาป่าใช่ไหมแกล้งเป็นอะไรคะ
แกล้งเป็นคุณยายแล้วหนูน้อยหมวกแดงก็เข้ามาแล้วหมาป่าก็จะกินหมวกหนูน้อยหมวกแดงก็วิ่งหนีออกจากนอกประตูแล้วหมาป่าก็ตามไปด้วย
โอเคเก่งมาก
หนูน้อยหมวกแดงอยู่ไหน
หมาป่า
หนูน้อยหมวก
ไปเรื่อยๆนะคะนี่เดี๋ยวจะพาวิปครีมไปเรื่องนิทานเลยนะแจ็คผู้ฆ่ายักษ์ใช่ไหมครีมไปไปไป นู่นใช่ไหมนู่นใช่ไหม นู่นใช่ไหมนู่นใช่ไหม นู่นนู่นนู่นอันนี้จะเป็นเจ้าชายกบใช่ไหมเจ้าชายกบปะ ลอลอลอใช่ไหม โอ้ยักษ์ล้มเลยยักษ์ตายไหม
ยักษ์หัวทิ่ม
ยักษ์หัวทิ่มเลยครีมแจ็คอยู่นี่ ไหนครีมยักษ์ยักษ์อยู่ไหน ยักษ์อยู่ไหนโว
จับดิไปจับยักษ์ดิ
ไม่ต้องกลัวมีแค่ลูกปั้น
ใช่ อ๋ออันนี้อะไรเนี่ยเรื่องอะไรเนี่ย อันนี้เรื่องอะไรอ่ะ เรื่องอะไรอ่ะ เฮ้ยสโนไวท์
เรื่องสโนไวท์หรือเปล่า
ใช่ไหมเรื่องสโนไวท์ใช่ไหม ไอ้ เออพี่มองขึ้นอยู่ๆก็ขึ้นไปนะ
จับมือเลย
<laughs> อ้าวเราจะกลับบ้านแล้วนะคะ วันนี้สนุกไหมคะ
สนุกค่ะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
อย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยค่ะ
บ๊ายบาย